สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำงานนะคะ ก่อนที่เราจะไม่อยู่โดนใช้งานอีกแล้วค่ะ
เลยทอง <laughs> เลยทองขอกินครับ ครับสวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ช่วงเช้าๆกับควานสาวครับ นี้เขาจะไปเที่ยวกันอีกแล้วครับ ทิ้งเราเฝ้าไอ้ทองอยู่คนเดียวอีกแล้วครับ
ทองอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย
ทองทุกวันนี้ เรียราดเลยครับมั่วเลยทองนี่เริ่มแล้ว
ถอยไป
เริ่มจะไม่รู้
ถอย
จักอะไรแล้วครับ ไม่รู้ที่รู้ทางรู้อะไรแล้วครับ เอ๊ะ
ถอย
อาการ จะตกมันก็เริ่มหนักขึ้นทุกวันแล้วครับไม่รู้จะออกพรรษาทันหรือเปล่าครับนี่ ตกช่วงนี้ก็ดีไปครับไม่ให้ตกก็ไม่ตกสักทีครับ เดี๋ยวจะพา ไปดูครับนี่ครับผลงานในทองครับ อ่านเตือนมาแล้วครับนี่คือ แทงตรงนี้ครับแทงทุกวันนี้ครับเป็นหลุมเป็นบ่อไปแล้วครับนี่ ขนาดเอา
ดู ดินเต็มงาเลย
ก้อนทองมาใส่ไว้ทุกทีจะไม่แทงครับดู ปากนี่ครับดูดินเข้าไปเต็ม งา เต็มเลยครับ นี่คืออาการเริ่มเตือนเราแล้วนะครับว่าเขาจะตกมันแล้วมาดูอีก ที่หนึ่งครับ นี่ครับ ทางนี้ไม่เคยแทงครับหมาเมื่อคืน เปลี่ยนมาอีกที่หนึ่งตรงนี้อีกแล้วครับ นี่คืออาการ เตือนไว้เรื่อยๆครับ เพราะว่า ขวบก็ใกล้จะถึงมาแล้ว การตกมันของเขาก็คือเดือนตุลาพฤศจิกา ไปหาปีใหม่ครับ เว้นแต่ว่าเขาจะ ช่วงไหนครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าอ้วนอ้วนมากครับนี่ น่าจะไม่นานเกินรอแล้วครับคิดดูต้องทำใจอีกแล้วครับ ตาจะปิดหมดแล้วไอ้ทอง ดู ขอบตาจะปิดแล้วอ้วนมากครับ เห็นกล้องยกมืออ้าปากใครแล้วครับ นี่นะครับ ชอบครับ นี่ คนทำงานของเราแต
ทำงานคนเดียวค่ะ กระปอมน้อยหนีไปล้างจานและกระปอมน้อยรอดไป
่งตัวอย่างสวยมาทำงานครับ ดีมากครับ
เราแบ่งหน้าที่กันค่ะวันนี้
สุดยอดครับปอมน้อยไปล้างจานแล้วบอกไม่ทำแล้ว ให้พี่สาวเขาเป็นคนทำครับ วันนี้เขามาพร้อมกันเลยครับวันนี้เนื่องจากวันหยุดครับ หยุดก็เลยได้หยุดตรงกันก็เลยมาครับ คนนี้นานๆได้ทำทีแล้วกระปอมน้อยมาทีไรทำทุกทีครับ ปอมน้อยบอกทำบ่อยแล้ว
โอ้ย หันออกไป
ดูทองมาเล่นกับเขาแล้วครับ นี่มีอยากเข้ากล้องมาบังไว้ครับมาให้เขาเข้าครับดูจะเข้าเองครับอีทองครับ แหมเองนี่ เล่จริงๆนี่ เหลี่ยมเยอะจริงนะเองนะไอ้ทองนะ ดูครับ รอย ยุงเยอะทุกวันนี้ดูครับเล่นดินตัวมีแต่ดินไปหมดเลย หวานดินเล่นเต็มตัวเลยครับนี่ ขนาดใส่หลอดไฟไล่ยุงให้นะครับนู่นหลอดไฟสีเหลืองๆ กลางคืนเปิด เหลืองอาราม เหมือนไฟ ร้านอาหารเลยครับแถวนี้ครับ บ้านพลิกก็ใส่ ครับดู กอง ขี้ทองครับ ของพิลิกกับกองมือหนึ่งถึงทึกอีกแล้วครับนี่ เพราะว่าช้างไม่ได้ออกไปไหนเลยครับปีนี้อยู่แต่กับที่ เยอะมากครับ
ไม้กวาดหายไปไหนเนี่ย
ฝนก็ไม่ตกนะครับ แรงมากปีนี้ ตกก็ตกพอแค่เปียกๆนิดๆหน่อยๆไม่พอจะได้น้ำได้ท่า น้ำในแม่น้ำมูลแม่น้ำชีก็แห้งขอดแล้วครับ เลยทำให้ ดูแล้งปีนี้น่าจะลำบากเรื่องน้ำอยู่พอสมควรครับไม่ว่าจะน้ำไม่ว่าจะหญ้า ก็น่าจะหมด แห้งถึงหน้าแล้งก็หญ้าเราก็เหี่ยวเฉาลงอีกทุกทีครับ ลุยทองลุยทองครับ ไม่เอายามให้กินครับ น้อยใจครับแกว่งมือแว่ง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 ทุกทีเขามาทำงานเขาจะเอายาให้กินก่อน นี่มันก็ไม่เอายามาให้กินแกว่งมือใส่เลยครับดูครับ ทองบอกฝากไว้ก่อนเถอะ ทองบอกฝากไว้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวกวาดเสร็จเอามาให้
เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวเอาคืนในทองบอกครับ ใช่ไหมทอง
อย่าแกล้งน้องสิ
กินเยอะอ้วนเองจะตกมันแล้วนี่ เวลาให้ตกไม่ยอมตกเวลาก็จะทำงานดันมาตกมันครับ ทองบอกสบายทั้งปีทั้งชาติเลยอย่างนี้ ต้องทำอะไรเลยครับอยู่บ้านกินนอนกินนอน ช้างตัวผู้ถ้าไม่รู้จักตกมันก็ น่าจะดีครับ มันปัญหาหนักไอ้ตรงที่มันตกมันนี่แหละครับ ไอ้บางเชือกตกแล้ว เข้าจับไม่ได้อีก ยิงแล้วเลย เจอบางเชือกก็ แต่ก็หายากจังว่าครับ
ถอยไปโน่น ถอยไปโน่น ไป
เบนแน่ สั่งช้างไม่ถูกวิธีช้างจะไปรู้เรื่องเลยครับ บอกให้ถอยมันก็ถอยแล้วดู
ทอง เอ็นไปโน่นโอ๊ย
บอกถอยทองมันก็ถอยให้แล้วครับ โอ้ ทองบอกงงเลยครับไม่รู้จะเอาอะไรกันแน่ครับนี่ ทำถูกแล้วแต่บอกไม่ถูกอีก เอ๊ะ การทำความสะอาดนี่ทองให้ความร่วมมือดีครับสั่งเป็นนี่ทองไม่ต้องยากเลยครับแค่มือสะกิดสะกิดนี่ หันแวบแวบแวบ ไม่ต้องให้สั่งยากนะครับ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจดีมากครับ ดูครับ ไม่รู้ไปได้มาจากไหนท่าดูดปากนี่ครับแต่ก่อนไม่มีครับ ทุกวันนี้ ดูดปากคอกินครับ
ใจเย็นจะเสร็จแล้ว รับยางให้หน่อยแม่ เราจะเอาหญ้ามาให้
ทองประท้วงใหญ่เลยครับดูครับ ม้วนมือ ท้วงใหญ่เลยครับ หิวแรงแล้วบอกหิวแรงแล้วดู
จอยเอาหญ้ามาให้ทองหน่อย
ต้องไปทำอะไรทำ
เราเพิ่งเห็นแผลนะเจย
ดูครับยืนแกว่งมือแกว่ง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 อยู่นี่แหละครับ แกว่ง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 อยู่นี่
พากันมักง่ายเป็นพวกมึงเนี่ย
ดูเจ้านี้มาแล้วครับ
เสร็จงานแล้วออกมาทำไม
พอเขาทำงานเสร็จออกมาเลยครับ
ทอง
ตอนเขาทำงานแอบอยู่ในบ้านครับกลัวเขาใช้ครับ พอเขาทำเสร็จแล้วก็ออกมาครับ ครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเราครับ ช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ นี่มาดูครับเขาทำอะไรครับ ข้าวเหนียวปิ้งครับข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวย่างใส่ไข่ครับ หอมๆครับผมน่าอร่อยครับ ก็ มีงานมีการก็อย่าลืมนะครับโทรมาติดต่อเราได้ครับที่หมายเลข 0878733498 นะครับ โทรมาคุยโทรมาให้กำลังใจกันก็ได้นะครับ สวัสดีครับ